สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีนะครับ ตำมะยมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ให้ไปดูต้นมะยมต้นดกๆนะครับอ่าทีนี้นะครับ ก็ได้มะยมมานะครับอ่าก็จะมีส่วนผสมมะยมนะครับ ที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับน้ำปลาร้านะครับ แต่เป็นน้ำปลาร้าเขาเรียกว่าปลาร้าปลาซิวนะครับ หรือว่าปลาร้าที่เขาใช้ตำส้มนะครับ ก็เอาไปอุ่นให้ร้อนนะครับแล้วกรองเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ นะครับกะปิผมใช้ตาเรือใบนะครับ แล้วก็มี พริก แด้นะครับพริกแด้สดนะครับพริกแห้งนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีครกครับครกตำส้มนะครับ ทีนี้ก็มา ทำกันเลยนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่ กระเทียมนะครับ ตำไปก่อนนะครับ ใส่พริกแด่เลยนะครับ ถ้าเป็นพริกแด่ขี้หนูก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งหอมนะครับ มันหายากหน่อยนะครับพริกแด่เล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้ามีแบบนี้ก็ได้ครับ อ่านะครับ ทีนี้ ก็ตามด้วยพริกแห้งนะครับ เพื่อสีสันนะครับ อ่ามันจะสวยนะครับ อ่าทีนี้ก็ตำนะครับ ใส่กะปิลงไปนะครับ นะครับ เพื่อจะได้เข้ากับพริกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับกะปินี่จะช่วยอ่าเขาเรียกว่าตัดรสชาตินะครับ ที่มันเปรี้ยวๆนะครับ ส่วนน้ำปลาร้าใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่ามัน มันจะกระเฉาะนะครับ หรือว่ากระเด็นได้นะครับ ตำไม่ยากนะครับสำหรับตำมะยมนะครับ อ่าทีนี้ก็ใส่มะยมไปเลยนะครับ ที่ล้างแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงครับ ก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่า น้ำตาลทรายขาวก็แล้วแต่นะครับ แต่น้ำตาลทรายแดงนี้มันจะหอมนะครับ สวยงามนะครับ น้ำปลาร้านี่ใส่ทีหลังครับมันก็จะกระเด็นใส่หน้านะครับ ส่วนผงชูรสถ้าใครชื่นชอบก็ใส่ได้นะครับแต่ผมไม่ไม่ชอบนะครับ ก็แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่ก็เลยก็เลยไม่ใส่นะครับ แต่ถ้าคนชอบผงชูรสก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับ อันนี้เน้นอร่อยธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวก็เตรียมน้ำตาลทรายแดงนะครับ เดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวให้ลูกมือนะครับเตรียมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่พอๆกับน้ำปลาร้านะครับ เพื่อไม่อยากให้มันกระเฉาะนะครับ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับสมัยยายตำให้กินเลยนะครับ ก็เลย ชอบตำนะครับกินนะครับเพราะว่าเวลาตำก็คิดถึงยายนะครับนะครับ ตอนเด็กๆกิน ตำมะยมตลอดนะครับกับข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวรอน้ำตาลแป๊บนึงนะครับกำลังไปเอาน้ำตาลนะครับ อ่าทีนี้ก็เอาน้ำตาลทรายแดงใส่นะครับ นะครับ อ่าใส่ไปเลยนะครับปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านะครับใส่ไปเลยนะครับ อ่าใส่หมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ เหลือแค่ ตักใส่ จานนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ตำมะยมนะครับสูตรโบราณนะครับ อันนี้วันนี้นี่ถือว่าสุดยอดจริงนะครับ อ่าโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเอาจานสวยๆมาตักใส่นะครับ นะครับ ช่วงที่รอจานก็ ตำไปต่ออีกนิดนะครับ <laughs> ตอนนี้ลูกมือไปเอาจานอยู่นะครับ อ่าทีนี้ก็ ตักใส่จานนะครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับนี่ครับตำมะยมนะครับสูตรของผมเองนะครับ สูตรโบราณตั้งแต่สมัย ยายเลยนะครับได้สูตรมานะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาสอนตำมะยมสูตรเด็ดนะครับขอแค่นี้ก่อนนะครับฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ